สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงอายุเฉลี่ยนะครับ ของมะละกอฮอลแลนด์ระหว่างการปลูกแบบใช้สารเคมีหรือปุ๋ยเคมีนะครับ กับ ปลูกแบบออร์แกนิกโดยไม่ใช้สารหรือปุ๋ยเคมีทุกชนิดนะครับ จากที่ผมสังเกตแล้วก็ทำสถิติไว้นะครับ ของผมเนี่ยผมจะปลูกมะละกอแบบออร์แกนิกนะครับ ระยะที่เขาออกดอกจนถึงเป็นลูกขนาดนี้ครับ ใช้เวลา สี่ถึงห้า เดือนนะครับ เขาได้ลูกประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ใหญ่นะครับ ก็เริ่มติดดอกออกผลแล้วนะครับ ประมาณเฉลี่ยแล้ว สี่ถึงห้า เดือนนะครับ แต่ถ้าเราใช้ปุ๋ยเคมีจากการสอบถามเพื่อนๆนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สาม เดือนนะครับ สาม เดือนก็จะติดดอกนะครับ แล้วก็เป็นลูกไซส์ก็ค่อนข้างจะใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงนะฮะ ของผมผมจะทำปุ๋ยหมักแบบนี้นะไว้ที่โคนต้นแล้วก็มีการฉีดจุลินทรีย์ทุกๆสิบห้าวันช่วยนะครับ แต่ไม่มีไม่ไม่เคยใช้ปุ๋ยเคมีนะ คลิปนี้ก็ทำขึ้นเพื่อจะจะบอกระยะการเป็นลูกนะครับ ก็จะแตกต่างกันประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับ การใส่ปุ๋ยเคมี เขาจะเร่งการเจริญเติบโตได้ดีกว่านะครับ ประมาณ สาม เดือนก็ติดดอกออกผลนะครับ ส่วนการปลูกแบบออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะประมาณ สี่ถึงห้า เดือน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการให้น้ำและการผสมดินปลูกนะครับ นี่ก็เป็นการ ทดลองปลูกนะครับ นี่ก็อายุเท่ากันนะครับ ต้นค่อนข้างสมบูรณ์นะ สวัสดีครับ